โอ้มีแต่ไข่ใหญ่ๆพี่น้อง โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาไต่เห็ดปูเห็ดละโงกขาวกำลังออกเลยครับ อ๋อ คลิปแรกครับเก็บเห็ดละโงกครับนี่ อืม กำลังออกเลยกำลังมันๆบัดนี้ นี่เอาตัวนี้เอาเลยน้อยๆนี่ เอาเลยนี่ นั่นละ คลิปแรก
แสดงว่ามันมีอยู่เด่นนี่เนาะ
ก็มันมัน อืม
อันนี้เพิ่นเหยียบนะ
เพิ่นเหยียบเด้อพี่น้องนี่ น้อยๆนี่ แม่นเบิดบ่ พี่พี่น้องเขาเขาขาวอยู่พี่แม่นเบิด
เอาบ่ได้นะ
เพิ่นเหยียบมุนเบิดแล้ว
เพิ่นเหยียบนะ
เอามืออื่นน่ะบานเลยนะ พี่พี่น้อง
ว่าเห็ดมันบ้านได้หยิบใบไม้
อืม แต้มแรกครับ แต้มแรกหมู่แรกครับ มาเอาตัวนี้อีก โอ้ไข่นี่พี่น้องเฮ้ย
บ่เคยไต่เห็ดจักเทื่อเด้อเห็ด
ไปลุ้นน้ำกันอีกครับ พี่น้องพ่ออีกแล้วครับ ให้พี่น้องมึงหน่อยใหญ่บ่ ป๊อด โอ้ย เฮ้ยพี่น้อง
มีดก็บ่เข้าเด้อ
โอ้ย สี่สี่ไข่ครับตัวนี้ ทั้งเทิงอีกพุ่น
สักงูอยู่เด้
อืม
เจ้าเหยียบมันนี่
เขาเจ้าเหยียบเนาะ
จังเบน
มากับพันสมกับพันสมพามาหา เฮ้ย โอ้พี่น้อง อืมพี่กำลังสีเหลืองเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นี่
บ่เห็นบ่
เห็ดละละโงก
ปู ผ่านสมเห็นแล้วครับ
ขาวเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ปกไว้บ่
อืม อืมซึ่งนี่โปกไว้
ปกไว้ลงมาเอาเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย เผาเลยเท่า อืม อืมพี่น้อง อืมไข่มันล้วนๆเลยเนาะนี่แม่นหมดเลย เอาปกไปปกไป มือ อุ้ย เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง หมูละโงกเหลือง โอ้ย ข้างหลังข้างหลังก็มีเนาะ อันนี้เหลืองด้วยครับนี่ ดู อันนี้บ่าวต้องยอเก็บมาครับใหญ่ๆนี่ครับ นี่แหละครับไข่ละโงกเหลือง เฮ้ยแม่นเบิด ปกบ่ได้ครับคนหลาย มืออื่นคนหลายครับแหละ ปกไว้บ่ได้เลย เอาหมูนี่จุ่มหนึงครับ แม่นเบิดเลย พี่พี่น้อง พุ่น ให้ระบบพุ่น ขาวเบิด โอ้ย อืมพี่พี่น้อง
โอ้ก็สิอยู่แถวนี้ล่ะหิดิน้ำมือนี่
อืมถือใจยายตอกแล้วครับ แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยมันก็ปกไว้เนาะให้เพิ่นให้เพิ่นเอาเฮาก็แบ่งปัน แบ่งปันกัน แม่นบ่ใหญ่บ่นี่ อืมพี่น้องพี่แม่นเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย พูดพูด พูด พูดพี่น้อง นี่นี่นี่ใหญ่อยู่ได้นี่ โอ้ยพี่ นี่แหละครับ แต่เอาสิได้เปรียบครับ พี่น้อง อืมมาทยอกวาด เกิดจากธรรมชาติ ใหญ่เนาะอุ้ย จะอ่อนได้พี่น้องเอ้ย อืม ลุ้นกันยาวๆครับเบิ่งกันยาวๆครับคลิปนี้ ลุ้นนำกันครับ
คุณยังไม่ได้ขีดเด้อ แต่ขีดเดียว
ไปเบิ่งแกงนี่ล่ะ
โอ้มันจะไปไง
ไปแกงหน่อยนึง มีแต่เห็ดขม
ได้สักสี่โลห้าโลนี่ พวกเขาได้
ยามเช้านะพอ พันสมแล้วพันผ้ามาครับ
โอ้ย
โอ้เอาไปครับปลูกไปปลูกไป ใหญ่ อืมกำลังสีออกก็มี ใหญ่แล้วก็มี มาพอเห็ดมือ หมูเห็ดเพิงขมครับ อืมมีแต่ดอกง่ายๆครับ อืม อืม เก็บมาเลย พูดพูดในไฟหน่อยเด้อ อืมพี่น้องพี่พี่ แมนเบิดเลย สิเกิดไหมก็มีครับ อืมพี่น้อง
อุ้มเขียจน
หัวตะมาได้ครับนี่หัวตะมานี่
แตกเลยเด้อ
ย่างบ่ไกลเลย อืม อืมตัวนี้ใหญ่เนาะ ตัดขาลงอาจจะเย็นๆด้วย กลางคืนบ่มีไผมานำครับ บ่มีไผแย่งครับกลางคืน เก็บแบบสบาย พี่ อืมในโซขินเนี่ยเนาะ ลอง เห็ดละโงกหมูแรกเลยยางขึ้นมากับพ่อเลย ผ่านสมพามาครับ คลิปนี้เรามาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ละโงกไข่ละโงกเหลือง อืม อันนี้เห็ดเผิงขาวเอาบอดหน่อยๆนะ อืมไข่ปีพี่น้อง อืมกำลังงามเลย นี่ดอกงามครับอันนี้ อืมเห็ดละโงกเหลือง
ดอกแรกของปีเลย
ดอกดอกแรกของปีครับ อืม อืม ไอ้เห็ดขมครับ อืมเห็ดเผิงครับ โอ้บ่ได้ครับตัวนี้ พี่พี่น้อง อืม
นี่ข้างหลังหน้านี่
เออเห็นแล้ว อันโอ้พี่น้องพี่ น้อง โอ้ยงามเลยครับ ขออยากเก็บเลยครับ อืมพี่น้อง แล้วเป็นไข่งามๆครับ เอาให้ตอกสองขาครับให้ตอกสองขา อืมพี่น้องหัวตะออกเลยครับ ยังดึกยังออกครับ อืมไข่ ครับพี่น้องสรุปผลงานครับลงมาแล้วครับ
ตีตีสี่กว่าก็ย่างขึ้นไปไม่เห็น
มื้อนี้ ได้ทั้งเห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง
มองกันพวกเฮ็ดไว้นะบ้านได้
ละโงกก็อยู่ข้างในก็มีครับข้างล่างนี่เห็ดละโงกข้างล่างนี่สีได้หลายครับมีตะไคร่ครับ
หาแม่นบ่ ฮะ ว่าว่าสิไปหาคือมองพกเฮ็ดแล้วอันใส่ลาดขายใหญ่พุ่นบัด
ส่วนกระต่ายนี่พานสมครับ พานสมเพิ่น เพิ่นได้เห็ดกับบ่หลายครับ นี่ครับเห็ดละโงกกำลังงามๆครับ นี่เลยครับกำลังออกครับพี่น้องให้ผมพิจารณาพอนี่ ก็กำลังออกครับ โอ้ย พานสม
สิได้เรียก
งามคักครับนี่
สิได้เรียกไม่ได้บัด เรียกกอบเที่ยงเที่ยงบัด
เอาขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณที่เขามารับชมคลิปครับ ขอบพระคุณครับ
ได้เกียง